วันนี้ครับทุกคนผมอยู่ใน map Toilet Tower Defense <laughs> ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ episode 76 อัปเดต part 1 นะครับ ซึ่งToilet Tower Defense อัปเดตมาเยอะมากแล้วครับ มาถึงที่ EP 76 แล้วแต่ว่าเราก็เพิ่งทำคลิปไปแค่ EP เดียวนะครับ และคลิปที่กำลังอัดอยู่นี่ก็คือ EP ที่ 2 นะครับ ซึ่งเราไม่มีตัวเทพตัวอะไรทั้งนั้นนะครับ ตัวใหม่เราก็ไม่มีนะทุกคนเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นนั่นเองนะครับ มาดู unit นะทุกคน จริงๆแล้ว unit ผมอ่ะจะมีแค่ตัว Speaker Man แล้วก็ Camera Woman นะครับ unit ใหม่ๆที่มีเยอะๆนี่มาจากไหนทุกคนรู้ไหม ตอนนั้นผม stream ใน TikTok ครับ แล้วก็มีคนดูให้มาใช่แล้ว อันนี้คือคนดูเหรอ
พี่บอกจะนอนสุดท้ายเล่นโถส้วม
<laughs> ไม่พี่เข้ามาดูตัวเฉยๆตัวอะไรคนดู ไม่แล้วพี่จะเล่นได้ไง แบบสมมุติแบบเริ่มต้นมันมีตังค์มาก็นั่นแหละครับ
เหมียวเหมียว
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนดูให้ตัวมานะครับ ทุกคนผมจึงได้มีตัวเยอะแบบนี้เลย คนดูให้ unit มาหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนเทพไม่เทพนะผมก็ไม่รู้นะแล้วคนดูก็บอกว่าเอ้ยพี่เอาซานต้าทีวีไปไว้ฟาร์มนะครับ แล้วก็อันนี้มีใครให้มาก็ไม่รู้ครับเขาก็บอกว่าเอาไว้ฟาร์มเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรคือฟาร์ม แต่คนดูก็แนะนำคร่าวๆแหละว่าเอ้ยพี่ต้องเอาไปวางไว้ใน map นะครับ โอเค วันนี้ผมจะไปวางให้ดู ทุกคนเราต้องจัดเซตไหนไปอ่ะเซตแบบเทพๆอ่ะเดี๋ยวผมจะจัดมั่วเลยนะครับ อันนี้เนี่ย นี่แหละตัวนี้ไปก่อนเลย150 บาทนะครับ แล้วก็ตัวที่สอง เอาเป็น ซานต้าทีวีแมนนะครับใครวะใครมาคอเทสอะไรครับเนี่ย แล้วก็ตัวที่ 3 เอาเป็นราคาเท่าไหร่ดีอ่ะ อันนี้ damage ถึง 2,000 เดี๋ยววันนี้เรารีวิวอะไรดีทุกคน เราเอาไปสัก 2 ตัวพอไหม คิดว่าสู้ไหวเปล่า <laughs> อะไรวะ damage 5,000 damage 6โอ้โหหมื่นเลยเหรอ เป็นตัวซันการ์เซตนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวซันการ์เซตแล้วก็ซานต้าแล้วก็ตัว Titan Cinema Man มาดูกันว่า 3 ตัวนี้เราจะลงเขาเรียกว่าลงอะไรไม่รู้ทุกคน ถ้าเกิดการที่เราเข้าแบบเข้าด่านเนี่ยลงด่านใช่ไหมลงด่านลงดันมาครับ แล้วก็มีอันนี้นะทุกคนมีคนดูให้มา1กล่อง แล้วก็ผมออนไว้1กล่อง เปิดว่าเราจะได้อะไรบ้าง ลุย1กล่อง 3 2 1 โบ๊ะ ฮะ Speaker Cameraman uncommon เกลือฮะ ง่ายๆเลย คนดูเกลือ อ่ะ อีกกล่องนึงขอให้คัตโตะโชคดี 3 2 1 โบ๊ะโอ้คนดูโคตรเกลือ สรุปแล้วได้แต่ตัวเกลือนะครับ Speaker อะไรไม่รู้แมนแมนแล้วก็เดี๋ยวจะขอมาดูเป็น Post of Official ก่อน Post Official มีใครส่ง อุ๊ย แพ็กเกจ3ทุกคน ให้อุ๊ยใครอะ ให้คำลับอุ้ยมีคนส่ง Camera Woman มาให้นะครับรับไว้ก่อน นะครับแล้วก็คนดูบอกว่าแกงเห็ดเผาะนะครับจาก KV ส่งมา2ตัวดิ มีวิ่งนะครับแล้วก็ speaker อุ้ยเคมไว้ก่อนทุกคนดูเคมไว้ก่อนนะครับใน อะไรอ่ะ ขอตัวครับอะไรนะเมื่อกี้มีคนให้ตัวมาอีกแล้วอุ้ยขอบคุณนะครับคนดูที่ส่งตัวมาให้แล้ว thank you นะอ๋อนี่ไงตัวที่คนดูส่งมาเมื่อกี้มันเป็น legendary นะครับมันเป็น Mewing เหรอใช่ไหมคนดูมันเป็น Mewing TV Man นะครับเดี๋ยวค่อยไปรีวิวแล้วกันเดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวตัวนี้ก่อนนะครับ Cinema Man คนดูลงด่านกันเลย ตอนนี้เรามีตังค์อยู่แค่150เหรียญนะครับแล้วก็87 gem ไม่รู้ว่าการหาตังค์แบบเยอะๆต้องทำยังไงนะถ้าเกิดคนดูรู้คนดูก็พิมพ์บอกหน่อยนะครับ เราต้องไปลุยด่านอะไรคนดู วันนี้เป็นด่าน Sand นี่ใช่ไหมคนดู Summer Event ด่านใหม่ที่เขาว่ากันปะเดี๋ยวเราลุยด่านใหม่เลยนะครับ สตาร์ทเลย teleport นานมาก เมื่อกี้กินน้ำอยู่มาคนดูเข้ามาละ เข้ามาแล้วนะครับจุดสตาร์ทคือจุดไหนอะจุดสตาร์ทอุ้ยทำไมอุ้ยมันมีสี่ทางเลยเหรอ แล้วเรามีตังค์แค่200แล้วมันออกทางไหนก่อนอ่ะ เอ้าชิบหายแล้วคนดูสี่ทางเลยอ่ะมันออกทางไหนก่อนอ่ะ อู้มันออกทุกทางเลยแย่ละ เพราะฉะนั้นเราวางไว้ก่อนตรงนี้ ไหวไหม ซันการ์ดเสร็จอุ้ยไหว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  โอ้แต่ว่าฝั่งนี้เยอะมากเลยอ่ะแต่ฝั่งนั้นมีตัวเดียว ทุกคนเหมือนทุกคนว่าเราจะไหวปะ คือตอนนี้ตังค์ไม่พอนะครับ150ชิบหายแล้วฝั่งนี้ถึงก่อน <laughs> อุ้ย เอาใหม่ได้ปะคนดูไม่ได้แล้วอ่ะ คือตังค์ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้อูบ้านจะแตกไม่น่ารอดอ่ะคนดูดูทรงละสภาพสี่ทางอ่ะ <laughs> wave 9เริ่มหลุดอ่ะทุกคน wave 9เริ่มหลุดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อัพใช่แล้ว เราไม่ได้อัพอ่ะเราไม่ได้อัปเกรดนะครับเดี๋ยวผมขออัปเกรดก่อน ขออัปเกรดก่อน เริ่มหลุดแล้ว โอ้มีตัว sleep ด้วยเหรอผมโดน sleep อ่ะอู้โดนหลับหมดเลย ขอเดินอัปเกรดก่อนนะครับอู้ไม่ไหวอ่ะทุกคน ไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้ไม่ไหว เรียบร้อยบ้านแตก <laughs> ทุกคนบ้านแตก ได้อู้ ทุกคนคือซานต้านี่คือฟาร์มตังตรงนี้ใช่ไหมครับ80 บาทถูกปะ คนดูสรุปแล้ว รอบนี้เราไม่ผ่านนะครับเรามาถึงแค่ wave 10ทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกลับล็อบบี้เลยผมว่าสี่ทางผมไม่ไหวอ่ะผมขอเปลี่ยนทางดีกว่า เมื่อกี้เราได้ตังค์มา80 บาทเลยนะครับทุกคนถือว่าเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนเป็นด่านใหม่นะครับ ด่านนั้นผมไม่ไหวอ่ะคนดู เอาเป็นด่านอะไรดี ปกติเขาเล่นด่านอะไรกันครับคนดู Desert ไหม เดี๋ยวจะขอเล่นลองเล่น Desert นะครับ เพราะด่านนั้นไม่ไหวจริงทุกคน <laughs> ผมลองละ <laughs> ได้แค่ wave 4ได้แค่ wave 10อ่ะมาทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น map ใหม่ 50 บาท เมื่อกี้เราได้ 80 บาทใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะลองเล่นแบบ easy ก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราเอามาแค่ 3 ตัวแล้วผมก็ ยังไม่ได้เก่งในด่านนี้ ตรงนี้เราน่าจะไหวครับ เพราะว่ามันมีทางเดียว นี่แหละทางเดียว เราไหว ผมว่าผมไหวทุกคนทางเดียว จะตั้งตัวนี้ไว้ก่อน1ตัว ทำไมมันดูแหลกๆอ่ะ150 บาท ไม่น่ารอดป่ะ1ตัว น่าจะต้อง2ตัว ตั้งฝั่งนี้ นี่คู่กันเลย2ตัว โอเค2ตัวน่าจะรอดนะครับ ผมจะตั้งซานต้าไว้ตรงนี้แล้วกัน200โอเคได้ตังค์มาแล้วครับ200จะตั้งซานต้าไว้ก่อน wave 5ก็ชิลครับทุกคน wave 5ชิลจัด เอาละครับทุกคนผมได้มาแล้วครับ 2,000 มาทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ตรง เอาตรงนี้แล้วกันเผื่ออัปเกรด โอเค นี่มาแล้ว Titan Cinema Man โอ้มันโอ้ตัวใหญ่มากเลยนะดูตัวเรากับตัว Cinema Man ดิ ตัวแบบต่างกันเวอร์ทุกคน แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ทำงานเลยนะครับ เพราะว่า ระยะยังไม่ถึง อัปเกรดเรียบร้อยครับ นี่ตัวใหญ่เริ่มทำงานแล้วทุกคน ฮะ ไม่มีเอฟเฟกต์เลยเหรอทุกคน คือนึกว่ามันจะมีเอฟเฟกต์แบบจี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 แบบเท่ๆอ่ะ แต่มันไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรน่าจะไหวอยู่ เพราะฉะนั้นผม auto skip เลย ผมรู้สึกว่ามันไหวละทุกคน ตัว Cinema ดูดิ คือ damage มันเยอะมากนะครับ damage มัน 3,000นะตอนนี้ <laughs> ผมรู้สึกว่าตัวใหญ่น่าจะไหวนะ ตัวเล็กน่าจะไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนนี้ เพราะว่าเลือดของตัวเล็กนะครับ มีแค่1,200เอง แต่ว่าตัวใหญ่เราอะ damage 3,000 เพราะฉะนั้นอะคือมันชิลอยู่แล้วอะไม่ทะลุแน่นอนกับตัว Cinema Man นึกว่ามันจะมีเอฟเฟกต์นะครับ มันเป็น Magic AOE นึกว่าจะมีแบบเอฟเฟกต์ให้ดูแบบเท่ๆหน่อยอ๋อผิดหวังนิดนึงอะทุกคนหลุดปะ wave 17หลุด โอ้ยไม่หลุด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  มาทุกคนเดี๋ยวผมจะอัพให้ถึง 4,000 ลองดู ตอนนี้มีลำโพงมาข้างนึงนะครับอุ้ยนี่ไงมันมีแสงแล้ว อุ้ยอุ้ยเท่ อุ้ย อุ้ยเท่กว่าเดิมอีกทุกคนเฮ้ยมันเท่อยู่นะ ตอนนี้ damage เรา 2,000 นะครับ แต่ว่ามันลด cooldown มามันเป็นเลเวล3แล้ว ว้าย เดี๋ยวผมจะลองอัพอีกทีนึงแต่ไม่น่าตังไม่น่าถึงนะครับ ตอนนี้เราได้ลำโพงแค่ข้างเดียวอะ่ะ แต่ว่ามันได้อยู่นะทุกคน ผมว่ามันได้อยู่นะ เรา sell ตัวนี้ทิ้งก่อน อุ้ยช็อตรัวๆเลย ดูดิ อู้ตัวใหญ่ยังไม่รอดอ่ะ คือแบบช็อตรัวๆเลย <laughs> อุ้ยดีอยู่นะตัวที่คนดูให้มาดีจัด วิเราชนะแบบชิวๆเลยนะครับ กับการที่ผมซื้อมาแค่ตัวเดียว แล้วก็ sell ซันการ์เซ็ตเหลือแค่2ตัวเอง เพราะเราขายหมดแล้ว อู้ตายหมดเลยอยากลองอัปเดตอ่ะทุกคนเอ้ยอยากลองอัปเกรดอ่ะแต่ว่ามัน5,000เลยนะครับ แต่เรามีตังค์แค่3,000เอง อู้ไม่แบบชิลแล้วทุกคน ชนะครับรอบนี้ แบบชิลๆเลย ไม่ได้อัปเกรดปะ4,000 4,500ถึงปะ5,000ไหมอยากเห็นตัวล่างแบบสูงสุดอะ ล่าง max อะ maximum อะ เฮ้ยน่าจะถึงนะ4,900แล้ว5,000ทุกคนอู้นี่ไง มีพัดลม2อันอะ อู้นี่คือร่างเต็มนะครับ นี่คือร่างแบบใหญ่ใหญ่มากเลย นี่คือร่างเต็มของเขาใช่บอสทุกคนเลเวล4อุ้ยบอส toilet มาผมว่าชิล ทุกคนยังไงก็ชิลครับ เชื่อคัตโตะบอส toilet อะไม่น่าไหวกับตัว Cinema Man หรอก ดูดิฟึบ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 เลือดเหลือ20,000ฟึบฟึบฟึบเรียบร้อยบ๊ายบาย <laughs> อุ้ยทุกคนทำไมรอบนี้เราได้ตังค์แค่50อ่ะหรือว่าไอตัวนั้นน่ะ แสดงว่าซานต้าทีวีแมนคือการเพิ่มตังค์ใน map ถูกไหมครับ ถ้าเราแต่ว่า run นี้เราไม่ได้อัพซานต้านะ ถ้าเกิดเราอัพซานต้าแสดงว่าเราก็ต้องมีตังค์เยอะมากกว่า 5,000 ถูกไหมครับ ไม่เป็นไรทุกคน สรุปแล้ว run นี้ได้แค่ สรุปแล้วลงด่านนี้ได้แค่ 50 บาทนะครับ ลงด่านที่ผ่านมาที่เป็นอีเวนต์เราได้ 80 บาท แต่ว่าเราเล่นไม่จบนะ ถ้าเกิดเราเล่นจบไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ เอาละครับจบไปแล้วนะครับกับการรีวิว Cinema Man ที่คนดูให้มา แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่การกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ